สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หมู่บ้านสะปัน ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เดินทางจากตัวเมืองน่านใช้ทางหลวงหมายเลข 101 ผ่านอำเภอท่าวังผา จนถึงตลาดเทศบาลปัว และใช้ทางหลวงหมายเลข 1256 จากอำเภอปัว ข้ามดอยภูคา จนถึงสามแยกตัวอำเภอบ่อเกลือ จากนั้นนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 1081 ตรงไปอีก 8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ก็จะพบกับหมู่บ้านสะปันนะคะ ขับเข้ามาทางเข้าหมู่บ้านสะปันนะคะ ก็จะมีที่พักหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ เรียกได้ว่ามีที่พักให้เพื่อนๆนะคะ ได้เลือกพักกันตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนเรานะคะเลือกเป็นที่นี่เลยค่ะเฮือนหิมน้ำสะปันโฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งเป็นที่พักของชาวบ้านในหมู่บ้านนั่นเองนะ ซึ่งเป็นบ้านไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เป็นแบบกระโจมนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางเอาไว้ทานข้าว นั่งเล่นนะคะ และนี่ค่ะ ป้าเจ้าของโฮมสเตย์นะคะ ป้าใจดีมากๆเลย พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะมานั่งเล่นได้เลยนะ มีหลายมุมมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ามานั่งชิลนั่งอ่านหนังสือนะ หรือว่ามานั่งเล่น iPad เล่นมือถือชมวิวไปด้วย ฟินมากๆเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะ มานั่งจิบกาแฟแก้วโปรดกันได้เลยนะ ชมวิวลำธารไปฟังเสียงน้ำไหลไปนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า บรรยากาศแบบ slow life มากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะคะ บรรยากาศคือ the best มากๆเลยใช่ไหมคะ มาค่ะ เรามาดูที่พักกันบ้างดีกว่านะคะ ที่พักนะคะจะมีแบบกระโจมนะคะ ซึ่งมีเพียงแค่ 3 หลังเท่านั้น ถ้าอยากได้ที่พักกระโจมติดริมลำธารแบบนี้นะคะ ต้องรีบจองนะ โดยเฉพาะช่วง High Season เนี่ยเรียกได้ว่าแน่นมากๆเลยนะคะ เรามาในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ยังจองไม่ทันเลยอ่ะ น่าเสียดายนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไว้ค่อยมาใหม่เนอะ ที่พักแบบกระโจมคือดีงามมากๆเลยนะ ด้านในค่ะก็มีที่นอนมีพัดลมให้นะคะ แต่ว่าไม่มีทีวีเนอะ อยากให้ฟังเสียงธรรมชาตินั่นเอง ส่วนเรานะคะพักที่นี่เลยค่ะ บ้านไม้ไผ่นะคะ ซึ่งมีจำนวน 3 หลังเหมือนกัน ก็ต้องจองมานะคะ ไม่งั้นก็อาจจะไม่ได้พักนะคะ บ้านไม้ไผ่นะคะ ก็จะมี พัดลมน้ำดื่มไว้คอยบริการ มีฟูกที่นอนแบบนี้นะคะผ้าเช็ดตัว แล้วก็ที่นี่นะมีมุ้งให้ด้วยนะคะ มุ้งแบบว่าสวยอ่ะ สวยมากเลยนะคะ เราพักบ้านไม้ไผ่ราคา 1,500 บาทนะคะ ราคาที่พักก็จะขึ้นอยู่กับช่วง High หรือ Low Season นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้พักที่นี่ค่ะ สามารถมาทานข้าวผัดกะเพราตรงทางเข้าที่พักนะคะ แล้วก็นำมาทานได้ตรงพื้นที่บริเวณส่วนกลางของที่พักตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือมานั่งชมวิวไปด้วยทานข้าวไปด้วยได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ จะลงไปถ่ายรูปที่ริมลำธารนะคะ ก็สามารถลงไปได้เช่นกันค่ะ เข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะ เดินตามมาเลยค่ะ เราก็จะพบกับทางลงเป็นบันไดไม้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะลงไปชมวิวริมลำธารได้เลยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า ริมลำธารก็คือบรรยากาศแบบสดชื่นมากๆ ด้านนั้นจะเป็นสะพานนะคะ ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของสปันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะพาไปนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
Wow.
นี่เลยนะ อยากให้เพื่อนๆมาชมวิวริมลำธารนะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลย เย็นจริงๆค่ะ บรรยากาศแบบว่าสดชื่นอากาศดีๆนะคะ ชมธรรมชาติทิวเขาและต้นหญ้าสีเขียว ฟังเสียงน้ำไหลกระทบหิน ฟินจริงๆค่ะ ขอเล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านสปันสักนิดนึงนะคะ หมู่บ้านสปันจัดตั้งมาหลายร้อยปีแล้วค่ะ โดยการนำของเจ้าพ่อพญาตึน ระยะแรกเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่พอมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงมีการจัดเขตการปกครองค่ะ เหตุที่ชื่อบ้านสปันนะคะ เพราะมีลำน้ำปันไหลผ่านนั่นเองค่ะ และในปีพุทธศักราช 2538 นะคะ ได้มีการแบ่งเขตการปกครองใหม่ค่ะ ทำให้บ้านสปันเข้าไปอยู่ในเขตหมู่ที่ 1 ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านค่ะ ค่ำแล้วนะคะ เรามากินข้าวเย็นฝีมือป้าเจ้าของบ้านกันดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ ซึ่งเป็นอาหารถิ่นที่นี่นั่นเองนะคะ นี่เลยน้ำพริกอ่องนะคะ ต้มฟักน่องไก่ไข่เจียว ไก่ทอดมะแกว่งนะคะ โอ้โห อร่อยทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีงาม อิ่มแล้วนะคะ อยากมาเดินย่อยแล้วค่ะ ที่ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานค่ะ ข้ามลำธารซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรานั่นเองนะคะ มาชมความงามยามค่ำคืนของหมู่บ้านสปันนะคะ ที่มีแสงไฟระยิบระยับจากรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ของสปันนั่นเองค่ะ เช้าแล้วนะคะ เดินออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ดีกว่า เราเดินออกมาจากที่พักนะคะ ก็จะเจอกับหมอกฟุ้งแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิ 18 องศา เรียกได้ว่าเริ่มเริ่มหนาวแล้วนะ ก็ใส่เสื้อกันหนาวออกมาด้วยแหละ บรรยากาศเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยใช่ไหม นี่คือช่วงต้นธันวานะคะ อากาศดีมากๆเลย เราเดินกลับเข้าไปที่พักเราดีกว่า เราไปดูหมอกที่พักเรานะคะ เห็นไหมคะ มีหมอกปกคลุมแล้วนะคะ หมอกหนามากๆเลยนะ ที่พักที่เราพักนะคะ นอกจากจะมีอาหารเย็นแล้วนะ ก็มีอาหารเช้าบริการด้วยนะคะ ซึ่งรวมกับค่าที่พักแล้วนะคะ ที่บอกไปว่า 1,500 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ทานอาหารไปนะคะ ชมวิวหมอกหนาๆแบบนี้ไป โอ้โห เรียกได้ว่าฟินมากๆนะคะ ธรรมชาตินะคะ โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ ธารน้ำและสายลมค่ะ เรียกได้ว่าสะปันหมู่บ้านในฝันยามเช้าจริงๆนะคะ ทานอาหารเช้าไปฟังเสียงน้ำไหลไปฟินมากๆเลยค่ะ อิ่มแล้วเรามาเดินย่อยกันค่ะ เรามากันที่จุดแลนด์มาร์คของหมู่บ้านสะปันนะคะ ก็คือสะพานสั้นๆที่ข้ามลำธารนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าที่นี่นะคะเป็นวิวสะพานนะคะที่มีวิวเป็นลำธารแล้วก็ภูเขารายล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้นะคะ สะพานนี้ค่ะก็จะมีป้ายนะคะ ที่เขียนว่าแหล่งโอโซนชั้นดีต้องที่สะปันนะคะ และตรงนี้ค่ะเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดไฮไลท์เลยนะคะ ที่ต้องมาถ่ายรูปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกสะปันกันต่อนะคะ ซึ่งน้ำตกก็จะอยู่ใกล้กับสะพานที่เป็นจุดแลนด์มาร์คเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ใกล้กับที่พักของเรานะคะ เฮือนฮิมน้ำสปันโฮมสเตย์นั่นเอง ตลอดทางนะคะก็จะมีร้านขายอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งถ้าหิวน้ำก็สามารถที่จะแวะซื้อได้เลยเนาะ เดินไปไม่ไกลนะคะ เห็นไหมคะ ป้ายที่เขียนว่าน้ำตกสะปัน ระยะทาง 350 เมตรเท่านั้นค่ะ เดินเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะขับรถเข้าไปก็ได้นะคะ ไม่ไกลค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกสะปันนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงของที่นี่เลยนะ เพราะว่าอยู่ภายในหมู่บ้านนั่นเอง เดินขึ้นมาประมาณ 50 เมตรนะคะ ก็จะพบกับน้ำตกค่ะ ซึ่งจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่โตอะไรมากนักเนาะ แล้วก็เราเดินมาแค่ 50 เมตรเนาะ ก็จะพบกับน้ำตกที่แบบว่าสวยนะ บรรยากาศแบบเย็นๆ สดชื่นสดชื่นนะคะ ฟังเสียงน้ำตกนั่นเอง เราเดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ก็เจอกับสะพานไม้ข้ามลำธารน้ำตกนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เพื่อนๆสามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ น้ำตกสะปันนะคะ มีความสูงของน้ำตกชั้นที่ 1 50 เมตร ก็คือเมื่อกี้เนอะที่เราผ่านมา ชั้นที่ 2 จะอยู่ที่ 400 เมตรนะคะ ก็คือเดินต่อขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ชั้นที่ 3 700 เมตรนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศน้ำตกนะคะ แต่ว่าเราอ่ะเดินไม่ไหวแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้ละกันเนาะ ไปเที่ยวกันต่อค่ะ เดินทางเลยน้ำตกไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 700 เมตร ขึ้นเขาไปนิดนึงค่ะ ก็จะเจอกับร้านคาเฟ่ชื่อดังนะคะ หยุดเวลาคาเฟ่นั่นเอง ใครมาสะปันนะ ต้องแวะมาที่ร้านนี้เลยค่ะ เห็นสถานที่จริงนะคะ เรียกได้ว่าว้าวมากค่ะ วิวสวยสะกดตามากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวิวนาข้าวนะคะ หรือว่าวิวภูเขาสุดอลังการ เรียงรายสลับซับซ้อนกันเหมือนภาพวาดเลยค่ะ ถ้าหากมาในช่วงเช้านะคะ ก็จะสามารถเห็นทะเลหมอกที่ลอยคลอเคลียเหนือผืนนากว้างใหญ่ คลอเคล้ากับภูเขาอีกด้วยนะคะ แต่ว่าเรามาสายแล้วเนาะ ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เที่ยวสะปันไม่ปันใจใช่ไหมอ่ะ เพราะว่าหลงรักสะปันเข้าให้แล้ว อย่าลืมนะคะ แวะมาเที่ยวกันที่หมู่บ้านสะปัน ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านนะคะ สวัสดีค่ะ